สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมอออมจะมาพาทุกคนแพ็คยันต์หนุนดวงส่วนบุคคลส่งกันจ้า ผืนนี้ได้ออเดอร์มาจากบ้านส้มจ้า ไซส์นี้จะมีขนาด 20×20 cm นะคะ อาจารย์จะเขียนใส่กระดาษสีดำ สามารถพับเพื่อพกติดตัวได้เลยค่ะ หรือจะอยากใส่กรอบสวยๆ
ค่ะ
เอาไปเคลือบบัตรกันน้ำก็ได้เช่นกันนะคะ ไซส์นี้จะขอได้1เรื่องค่ะ แต่ถ้าอยากจะขอได้มากกว่า1เรื่องก็จะต้องเป็นยันต์ไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ เมื่ออาจารย์เขียนเสร็จแล้วก็จะทำพิธีปลุกเสกค่ะ ใช้เวลาปลุกเสกประมาณ 2-3 วันค่ะก็จะส่งมาให้ออมหมอออมก็จะมีหน้าที่แพ็คส่งแพ็คส่งอย่างเดียวเลยจ้า
โอมพุทโธ มหาพุทภูจักภูธาจักวาและจักเกภูจัก
ทุก
ทุกออเดอร์หมอออมจะปริ้นคาถาบูชายันใส่ไปให้ด้วยนะคะ เอาไปสวดสวดได้ทุกวันยิ่งดีเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับยันค่ะ
คะ
ช่วงนี้ของแถมจะเป็นน้องเต่าทองญี่ปุ่น ได้ไปแล้วก็อย่าลืมเอาไปใส่ในกระเป๋าตังค์เพื่อเรียกโชคลาภกันนะคะ เสร็จแล้วก็พับแพ็คแล้วก็ติดสติกเกอร์ขอบคุณค่ะ สาเหตุที่อยากจะแพ็คให้สวยๆ ก็เพราะว่าอยากจะขอบคุณทุกๆออเดอร์นะคะ จากหัวใจสำหรับหมอออม
สำ
ความประทับใจแรกของผู้รับถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการทำมาค้าขายนะคะ ขอให้ผู้รับทุกๆคนรับของไปแล้วเฮงๆปังๆเจริญรุ่งเรือง
ปัง
รักนะจุ๊บๆจากหมอออมจ้า